สวัสดีครับ ผมสวัสสวัสดีเพื่อนๆชาวสวนยางทุกท่านนะครับผม โอ้คางเป็นบวมๆทุกคนปวดฟันครับผม <laughs> รูปหน้าเปลี่ยนไปเลยเนาะ คลิปนี้นะครับ พี่น้องครับผมกับสิพาทุกคนมาเปิดหน้ายางนะครับ พี่น้องเพราะว่า เราได้ใส่ปุ๋ยไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ผมปล่อยให้ต้นยางเขากินปุ๋ยแล้วครับนี่นะครับ ผม ป่ายางเล็กนะครับ ป่ายางนี่นะครับ พี่น้องครับ มันมันเป็นหน้าแรกนะครับ แต่ว่ามันลงมามาสุดแล้วครับ พี่น้องหน้ามาต่ำนะครับเฮาก็สิขึ้นหน้าใหม่นะครับ พี่น้อง ก็เลย ผมก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิป อ่า มาสาธิตวิธีการขึ้นหน้าไม้นะครับ พี่น้องว่าขึ้นทางไหนนะครับ ผมมามารับชมกันเลยครับ ผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ ผมมามาครับผม นี่นะครับ พี่น้องครับผมผมขอยกไอ้ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ พี่น้อง อันนี้คือหน้าแรกเนาะพี่น้องเนาะเราลงมา มาสุดหน้าแล้วมันหน้าต่ำเนาะ ก็เหลือไว้ประมาณคืบนะทุกคนบางบางคนก็เหลือไว้คืบกว่าๆประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขึ้นหน้าใหม่อันนี้มันตรงกับช่วงหน้าหนาวเนาะครับ แล้ว พี่น้องพากันขึ้นทางไหนเนาะครับ ผม พี่น้องพากันขึ้น มันมันจะมีเวียนเวียน เวียนทางทางซ้ายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเวียนทางซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งนี้เวียนทางขวาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะครับ พี่น้อง ก่อนสิเวียนทางซ้ายทางขวาต้อง ต้องเอ่อขอเรียน อ้างอิงจากกยทเนาะการยางประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ อืม <laughs> ว่า เอ่อ ตั้งคำถามหนึ่งคำถามนะพี่น้องทำไมการยางแห่งประเทศไทยกยทนะเนาะ คือคือให้กรีดมามาฟังนี่นะครับ พี่น้อง กรีดจากซ้ายไปขวานะครับ ก็เพราะว่าอันกยทเขาวิจัยมานะครับว่า การการลำเลียงของท่อน้ำยางของต้นยางเนี่ยนะครับเนาะเขาวิจัยทำการวิจัยจึงได้บ่รู้นะครับ แต่ว่าเขาวิจัยมาว่าการลำเลียงท่อน้ำยางนะครับ เขาจะดึงสารอาหารขึ้นไปเวียนจาก จากทางซ้ายเวียนขึ้นไปอ้อมอ้อมขวานะพี่น้องนะ อ้อมขวา เท่ากับว่ามันมัน มันเวลามันส่งส่งน้ำยางลงมานะครับ มันก็จะเวียนจากขวาลงมานะครับพี่น้อง เวียนเวียนอย่างซี่นะครับ เวียนอย่างซี่นะครับ เวียนจากขวาลงมาซ้ายนะครับ กยทก็เลยอยาก อยากจะตัดท่อน้ำยางให้น้ำยางมากที่สุดนะครับ เลยทำมุมเอียง สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ องศานะครับพี่น้องเพื่อที่ให้ตัด ตัดท่อน้ำยางนะครับ ตัดท่อน้ำยาง ให้น้ำยางนี่ ไหลออกมาได้ได้เยอะที่สุดนะครับ พี่น้องให้เกษตรกรได้เยอะที่สุดนะครับ บัดนี้ พอพอพอรู้จังซี่แล้วนะพี่น้องนะ พี่น้องบางท่านก็อาจจะขึ้นขึ้นฝั่งนี้นะครับขึ้นฝั่งนี้ก็บ่ผิดนะครับพี่น้องฝั่งซ้าย น้ำยางน้ำยางก็มาคือเก่านะครับแล้วแต่การบำรุงเพราะว่าปัจจัยมันมีหลายปัจจัยนะครับ แต่มื้อนี้ผมก็สิพาทุกคน มาขึ้นฝั่งขวานะครับเพราะว่ากยทเพิ่นแนะนำว่า ให้ขึ้นฝั่งขวานะครับ ขึ้นเวียนเวียนขวานะพี่น้องเวียนเวียนหน้าสองขึ้นหน้าสองฝั่งขวานะครับ แบบนี้นะครับพี่น้อง ผมก็สิเวียนมาหน้านี้นะครับขึ้น ฝั่งขวาเพราะว่า เพราะว่าสมมติว่าเราเราเบิกหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งทางนี้เนี่ย ท่อน้ำยางมันยังสมบูรณ์ใช่ไหมครับ ท่อน้ำยางมันสมบูรณ์ ทีนี้เวลาเราตัดผ่านมันก็ไหลเวียนสะดวกนะพี่น้องนะ ทำให้ได้น้ำยางเยอะนะทุกคน ซึ่งแต่ว่าหน้าหน้านี้ที่ผม เท่าที่ผมเคยเคย เป็นอย่างเนาะพี่น้องเราจังมักไปหน้านี้เนาะหน้าซ้ายเนาะผมจะพามาเบิ่งป่าใกล้ๆกันครับ ป่าใกล้ๆกัน ไทบ้านเฮามักเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องนะ ผมก็บ่รู้กันว่าเพิ่น เพิ่นอั่น เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจหรือจังไดนะครับ อันนี้คือสวนข้างๆนะพี่น้องนะสวนข้างๆเพิ่นขออนุญาตมามา สาธิตนะครับ นี่ครับผมไม่แนะนำให้ลงมาต่ำขนาดนี้นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจะติดเชื้อเชื้อราแล้วทำให้หน้าตายได้นะครับผมน้ำยางหน้าต่อไปมีปัญหานะครับ อันนี้ครับ เวลาที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นกรีดสิหมดมันบ่ครับประมาณนี้คืบเนาะเพิ่นก็สิพ่วงนะพี่น้อง เบิ่งห้อยน้ำยางไหลลงมาครับ นี่ครับเพิ่นสิพ่วงอาศัยพ่วงนะพี่น้องก็เลยขึ้นทางซ้ายนะครับส่วนมากเกษตรกรถ้าจะเป็นจั่งซั้นเพราะว่า ก่อนสิหมดนี่มันพ่วงมันสิเพิ่มผลผลผลิตเป็นสองเท่านะพี่น้องนะก็เลยอาศัยขึ้นทางนี้นะครับ แต่มื้อนี้ผมผมสิบ่พาพี่น้องขึ้นทางนี้นะครับผมสิขึ้นขึ้นตามกยทเพิ่นแนะนำนะครับ เอาต้นใดล่ะพี่น้องเอาต้นใหญ่ๆเนาะ ต้นนี้มันใหญ่กว่าหมู่ <laughs> มาครับมามาเริ่มกันเลยเฮาเฮาพูดมาเยอะแล้วเฮาเอาเนื้อมานะครับบัดนี้ การขึ้นก็บ่ยากนะพี่น้องนะการขึ้น เห็นบ่ครับลวดที่ผมนำมานะครับเนาะลวด มีดที่ผมที่ใช้ ในการเปิดหน้ายางมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมใช้ มีดแมคโคร ทำไมถึงใช้มีดแมคโครนะพี่น้องนะเพราะว่ามันมีน้ำหนักดีนะครับแล้วก็ บังคับทรงมันได้ง่ายนะครับ แต่ว่าผมชอบกรีดมีดคองูเห่ามากกว่านะครับ ขอเสริมอีกหน่อยนึงนะครับพี่น้องพี่น้องครับ เป็นอย่างนะครับพี่น้องการเปิดหน้ายางคือมาเปิดตอนกลางเว้นนะครับพี่น้อง คือมาเปิดตอนกลางคืนนะครับเพราะมันจะ เย็นน้ำยางออกดีนะครับ การเปิดหน้ายางตอนกลางวันนะครับพี่น้องเพราะว่า ทำให้เราเห็นสรีระของของต้นนะครับเห็นหมดทุกส่วนนะครับพี่น้อง แล้วก็ง่ายนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นสรีระเราสิแบ่งถือนะครับว่าเราสิแบ่งแบ่งจังใดจังใดนะครับ ว่าสิเอาหน้าใดหน้าใดนะครับมามารับชมกันเลยครับพี่น้อง ทุกท่านเห็นเห็นแผลแรกบ่ครับ แผลแรกหน้าแรกนะครับแผลแรก หลักการของผมนะครับผมจะวัดขึ้นมานะครับพี่น้อง ประมาณ ประมาณ สามสิบเซนเนาะ คืบหนึ่งนะครับคืบหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งคืบนะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะนำกระซักลองนะครับพี่น้องส่วนวัดได้สำนีเนาะซักลองนะครับ สักเป็นแนวดิ่งนะครับทุกคนสักเป็นแนวดิ่งบ่ต้องเข้าลึกนะครับ นี่นะพี่น้องพอเป็นห้อยนะครับพี่น้องบ่ต้องเข้าลึกถึง ถึงน้ำยางให้ไหลนะครับบ่ต้องเข้าถึงขนาดนั้นนะครับ ทีนี้พอได้ได้ซักรองหน้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ฮะสิมาแบ่งต้นนะครับบัด การแบ่งแบ่งขนาดนะทุกคน ต้นขนาดนี้เราสิแบ่งให้ได้สามหน้านะทุกคนก็คือหนึ่งคืบ แล้วก็ จุดซีนนะครับ หนึ่งคืบ สองคืบ แล้วก็สามไปไปทับหน้าเดิมเราสิแบ่งเป็นสามสามหน้าทำต้นใหญ่ดีเราก็แบ่งเป็นสี่นะครับพี่น้องอันนี้เราสิแบ่งเป็นสาม จากนั้นเราได้คืบหนึ่งมั้งครับ คืบหนึ่งเข้ามาซักรองหลังพี่น้องซักรองหลังนะครับ ในแนวดิ่งกัน อาจจะซักตามประมาณนิดนึงนะครับพี่น้อง คืบหนึ่งประมาณนี้เนาะเราก็ซักซักรอง นี่ครับลงมาประมาณคืบหนึ่งนะครับพี่น้อง จากนั้นนะครับ จากนั้นนะพี่น้องนะเห็นบ่ครับมันจะเป็นสองห้อยได้พี่น้อง ห้อยหน้าห้อยหลัง บัดนี้ ทำการเอียงนะพี่น้อง ทำทำความลาดเอียงของหน้ายางนะครับบางคนก็เอา อา สามสิบนะครับสามสิบก็สิเอียงนะจักหน่อยนะครับ สี่สิบก็สิเป็นแบบ จักหน่อยนะครับ <laughs> แต่ผมถนัดสามสิบห้านะพี่น้องนะสามสิบห้าประมาณนี้นะครับ จากนั้นเขา การกรีดเข้าไปนะพี่น้องที่แรกเฮ็ดเฮ็ด ซักให้เป็นเป็นร่องเป็นห้อยก่อนนะครับซักให้เป็นห้อยก่อน บ่ต้องแข้งมีดเยอะนะพี่น้องแนบมีดไปเลยนะครับ นี่ครับทุกคนมาเบิ่ง เห็นบ่มันก็จะได้รอยประมาณนี้นะทุกคนนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับก่อนจะกรีดเข้าไปพี่น้องวันนี้ขยับลวดนะพี่น้องเข้าขยับลวดจาก จากแผลใต้ขึ้นมาแผลเทิงนะครับ การขยับลวดนะพี่น้องให้ห่างจากไอ้ไอ้นี่นะศอกหนึ่งนะครับจากจากตัวบนนะศอกหนึ่ง จากนั้นก็มัดให้แน่นนะครับ นำจอกทุกคนนำจอกขึ้นมาวาง แบบนี้นะครับพี่น้อง อ่า ขยับลวดให้ให้ จอกให้มันตรงกับริมริมยางนะครับ ท่านใดที่ ลวดนะมัน มันเก่าแบบนี้นะทุกคนมันไหลไม่สะดวกเราก็ซื้อใหม่นะครับซื้อใหม่ นี่ครับพี่น้องอันนี้คือ คือ มันจะเป็นลิ้นยางนะพี่น้องเนาะที่ซื้อใหม่นะครับ กิบ่แพงนะพี่น้องนะบางที่ก็กิโลละสามสิบ ครึ่งกิโลครับสามสิบกว่าบาทก็คุ้มค่าแล้วพี่น้องเขาอาจจะใส่อันเก่าก็ได้นะครับเพราะมันยังเหลืออยู่เนี่ย มันก็จะมีหลายขนาดนะทุกคนนะขนาดขนาดความยาวเขา เขาแปลงหน่อยขนาดนี้เขาก็ใส่สั้นสักนี้นะครับทุกคน ประมาณสามนิ้วนะครับ มาครับ บาดนี้พี่น้อง เขาสิตอกลิ้นนี่สูงส่ำใดนะครับพี่น้อง เอาลิ้นยางทาบนะพี่น้อง นี่ครับ นี่นะลิ้นยางประมาณนี้เอาทาบเอาง่ายๆเนาะพี่น้องภาษาไทยบ้านเขาเข้าใจนะครับ นี่นะครับ ทาบแล้วก็เอาจุดสุดมันนะพี่น้องนะไม่ต้องเอาห่างกันเยอะนะพี่น้องเพราะมันจะบ่ลงร่องนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าลิ้นยางนี่ห่างจากจอกประมาณใดนะครับก็ประมาณ ประมาณอ่า เดี๋ยวนะทุกคน ประมาณคืบหนึ่งพี่น้องบ่อยากให้ห่างเยอะเพราะว่ามันเวลาลมพัดมันจะปลิวตกนะครับ จากนั้นนะพี่น้อง จากนั้น ทำการกรีดนะพี่น้องนะ กรีดให้ได้สามแผลสามทีนะครับ ทีแรกเนี่ยมันจะเป็นห้อยเส้นพี่น้องเฮาเฮาจะแนบมีดนะครับผมสเต็ปผมสิบ่เอียงนะครับผมสิแนบนะครับเพราะว่ามันสิไล่ไล่ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ เฮาก็จิกเข้าไปเข้าไปลึกนิดนึงนะครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งพี่น้อง แผลสองมันก็จะเห็นน้ำยางนิดนึงแม่นบ่แผลสอง มันเริ่มพ้นใกล้จะฮอดเปลือกเปลือกเนื้อเยื่อนะครับเปลือกทรายครับยังอยู่เปลือกทรายอยู่นะพี่น้องเห็นบ่มันจะเป็นเปลือกขาวๆเปลือกเปลือกทรายเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ทีที่สามพี่น้องเขาจะเอาเข้าคอดเนื้อเยื่อนิดนึงนะครับ ที่สาม ประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็จะเข้าถึงเนื้อเยื่อนิดนึงนะครับ เป็นยังครับคือบอกเข้าฮอนเนื้อเยื่อเลยนะครับ เพราะว่า เพิ่นวิจัยออกมาแล้วนะครับถ้ามันเข้าเข้าไปฮอนเนื้อเยื่อเลยนะครับมันส่งผล มันจะไหลเร็วแต่ที่แรกนะพี่น้องนะผมก็ลองมาแล้วนะครับว่ามันมันจะไหลแรงตั้งแต่ที่แรก จากนั้นพอลงมา สักระยะหนึ่งน้ำยางจะขาดหายนะพี่น้องบ่ บ่สู้อันเฮาค่อยไปเข้าไปที่น้อยๆที่น้อยๆนะครับอันนี้ก็ เข้ามื้อนี้เข้าซ้ำนี้เข้าขยับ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 เข้าไปเรื่อยๆนะครับน้ำยางจะค่อย ไหลมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามื้อแรกมันบ่มีหยังเลยพี่น้องเห็นบ่ถึงสิไหลเร็วมันก็หยุดเร็วนะครับเพราะว่า ความเข้มข้นของมันมันยังเยอะอยู่นะพี่น้องนะ นี่ครับเรียบร้อยนะครับการเปิดหน้ายางครับบ่มีอย่างไรแล้วพี่น้องนะ อันนี้ทิ้ง นะครับผม หลายท่านเป็นยังไงเนาะครับคิดเห็นอย่างไรเนาะการเปิดหน้ายางนะครับ เปิดคือกันบ่ครับ บางส่วนก็อาจจะคือกันนะครับแต่บางส่วนก็อาจจะบ่คือกันก็แล้วก็แล้วแต่นะครับบัดนี้ การการเปิดมาฝั่งนี้นะพี่น้องอันนี้คือการฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะบ่ค่อยมีปัญหานะเท่าที่ผมเปิดมามันมีสองแปลงนะครับ แปลงหนึ่งขึ้นไปรับจ้างมันเจ้าของเพิ่นรู้มีความรู้เรื่องสวนยางนะครับเพิ่นเวียนเวียนขวาถูกต้องน้ำยางก็บ่ขาดหายนะครับแต่ว่า นี่ครับ ผู้ที่เพิ่นเวียนมาทางซ้ายนะครับพี่น้องอันนี้แผลเดิมบ่ครับ แผลเดิม แผลเดิมเนาะ เดี๋ยวนะมันจะคิดภาพบ่ออกนะผมสิไปอาศัยยางเขาเจ้านะ นี่นี่ครับผมเพิ่นเพิ่นเพิ่นกรีดมาให้บ่ครับเพิ่น อันนี้อันนี้เป็นหน้าแรกของเพิ่นนะครับ หน้าแรก หน้าแรกบัดนี้เพิ่นเวียนซ้ายนะครับเพิ่นอันนี้คือเพิ่นเวียนซ้ายเนาะ มาทุกคน การขึ้นหน้านี้นะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับ ต้นยาง มันมันจะเป็นบ่เป็นคือกันหมดทุกต้นนะครับบางต้นอาจจะเป็นบางต้นก็บ่เป็นนะครับนี่ครับ กรีดที่แรกนี่น้ำยางจะหลายนะครับเยอะ เยอะ เยอะเยอะเยอะลงมา บัดนี้พ่อพ่อสิจดห้อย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 เปิดที่แรกนะครับ ห้อยเบิกหน้าที่แรกนะพ่อสิจดกันนี่พี่น้องนี่เห็นบ่มันสิเป็นห้อยเบิกที่แรกบ่ครับ น้ำยางที่เริ่มขาดหายตรงมุมนี่พี่น้อง พี่น้องเป็นคือกันบ่ครับของผมเป็นหลายต้นแล้วนะครับปลาปลาที่เพิ่นเปิดมาทางซ้าย มันสิขาดหายมันสิเหลือแต่ส่วนส่วนนี้ครับบัดนี้ ส่วนหัวนี่ครับพี่น้องลองสังเกตด้วยครับเด้อมันเป็นคือกันบ่ถ้าถ้าปลาได้เป็นก็คอมเมนต์บอกกันนะครับถ้าปลาบ่เป็นก็มาบอกกันนะครับบางปลาก็บ่คือกันนะครับการดูแลมันบ่คือกันนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกที่ขึ้นทางขวานะครับ มาครับบัดนี้ผมสิพาทุกคนไปเปิดเปิดกรีดนะครับเปิด ก็คล้ายๆกันนะพี่น้องเนาะโอ้ปากผมบวมแห้งเนาะพี่น้องปวดฟันแห้งครับพี่น้องแต่ว่าก็ตั้งอดใจมาเอะคลิปนะครับยังมีคลิปมาปั่นพี่น้องเบิ่งนะครับ บัดนี้บัดนี้ดนไปได้นะครับ เพื่อมันสิไหลนะครับเออลืมบอกนะพี่น้องนะ บัดนี้นะครับ ดนไปได้นะครับ เพื่อมันสิไหลมันเริ่มไหลเลยพี่น้องครับ บ่ต้องใจร้อนนะพี่น้องนะค่อยๆเข้าไปนะครับบ่ต้องใจร้อน มือแรกอาจสิบ่มาหลายก็สิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้ำยางจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดีกว่าเข้าไปออกหลายแล้วบ่มีเลยนะครับ จะดนไปได้ครับน้ำยางจะไหลปกติบัดนี้พี่น้องแล้วแต่สวนนะครับพี่น้องบางบางสวนก็ ลงมาประมาณนี้แหละครับ นี่พี่น้องประมาณประมาณนี้แหละสามนิ้วนะ ก็เริ่มไหลนะครับก็เริ่มไหล แต่บางส่วนก็เป็นพี่พี่น้อง ฝ่าหนึ่งหนึ่งฝ่ามือนะครับลงมาพี่ มันถึงจะไหลดีนะพี่น้องอันนี้ก็ข้อติดตามกันนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับว่ามันจะลงลึกขนาดใดนะครับลงลงน้ำลงขนาดใดมันถึงจะไหลดีนะพี่น้องนะ มาครับมาเดี๋ยวพามาสาธิตอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่จะขึ้นหน้ายางใหม่นะครับ เพราะว่า ปีปีสองพันยี่สิบห้านะครับพี่น้อง ราคายางบ่ค่อยดีนะครับ แล้วไอ้กยทเพิ่นแนะนำให้มาเปิดช่วงเดือนมิถุนายนนะครับพี่น้อง อย่าเพิ่งเปิดยางเพราะว่าป้องกันยางมันอั้งตลาดนะครับเพิ่นก็เลยแนะนำให้มาเปิดเดือน มิถุนายน อันนี้กับวันวันที่วันที่สี่นะครับเนาะ ที่สี่ผมก็เลยมาเปิด ตามที่เพิ่นแนะนำนะครับผม <laughs> แต่ว่าเพื่อที่ได้ผลผลิตนะครับโอ้เป็นเดือนนะครับเพื่อที่ลงหน้าขนาดนี้นะครับเป็นเดือนมามา เนี่ยมา แผลเก่ามันบ่พี่น้องครับ นี่ครับขึ้นมาประมาณสองนะพี่น้องประมาณนี้นะครับ เท่ากะเอาก็ได้นะครับพี่น้องหรือประมาณร้อยห้าสิบ ความสูงจากพื้นร้อยห้าสิบนะครับ ซักลองนะพี่น้องนะ ไม่ต้องซักลึกนะครับซักซักพอเห็นเส้นนะครับ มาครับ กะประมาณแบบนี้พี่น้องกะได้ สาม แบ่งสามส่วน ต้นสามส่วนประมาณนี้ ซักลองหลังนะครับ ไม่ต้องหน้ากว้างก็ได้พี่น้องเอาหน้าหน้าแคบๆนะครับ นี่นะครับคืบหนึ่ง จากนั้นก็ลงมานะพี่น้องนะ โอเค เอารวมขึ้นมาพี่น้องมัน ถ้าลิ้นยางไม่ใส่ได้ดีก็เอาขึ้นมาใส่นะครับพี่น้องนี่ครับ ลิ้นยางเก่านะครับ นอกจากลิ้นยางที่มันหายแล้วมันใส่ไว้เลยนะครับ ประมาณ ประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะพี่น้องนะไม่ต้องเอาหลายนะครับเพราะมันสิบ่ไหลลงร่องนะครับ นี่นะครับ กี่ที่เก่าแล้วพี่น้องแนบผมแนบนะ เป็นยังคือแนบนะครับเพราะว่า ถ้าเขาแข้งปุ๊บเวลาที่เขาลงมานี่มันสิแนบบ่ได้นะครับเขาก็ต้องแนบไว้ก่อนนะครับ ขยับเข้าไปพี่น้อง มันสิเห็นฮอยน้ำยางทุกคน เห็นฮอยน้ำยางนิดนึง บัดนี้แถบที่สาม เอาเห็นฮอยน้ำยาง เห็นเห็นน้ำยางนะครับบัดนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับทุกคน เห็นบ่ ลาดเอียงก็ประมาณ สามสิบห้า องศาพอดีเหมาะนะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอเค <laughs> อ้าว คลิปนี้ก็ก่อนมันสิยาวไปกว่านี้นะครับทุกคนเนาะ <laughs> บางท่านก็อาจสิบ่ชอบดูคลิปยาวเนาะ เอาสาระล้วนๆนะครับผม เอาโอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าทุกคนเห็นว่ามีประโยชน์เลยครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับพี่น้อง กดติดตามนะครับทุกคน แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆมามาบอกกันนะครับ ว่าสวนท่านเป็นอย่างไรนะครับ ขึ้นหน้าใดมันได้ผลดีบ่ขึ้นหน้านี้มันโอเคไหมนะครับ ทุกคนมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ บางครั้งก็อาจจะมีผิดถือผิดบ้างนะครับพี่น้องเนาะ เพราะมันอาศัยจากประสบการณ์นะครับ อ่า ที่ที่ผ่านมาที่เคยเจอมานะพี่น้องนะ ครับผมคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้องครับ อาจจะขึ้นยางหน้าสามนะครับ เพราะอีกปลาหนึ่งมันมันจะขึ้นหน้าสามเฮ้ยหน้าสี่พี่น้อง หน้าสามนี่บ่กังวลนะครับ เพราะว่า มันมันจะเวียนอยู่แล้วนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มันเวียน แต่ขึ้นหน้า หน้าที่สี่คือการยางทับหน้านะครับ มันต้องมีเทคนิคนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องนะ บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับ